ถือเฉยไหม
โอ้เต็มเต็ม
กล้าเขาอีกว่าครับ
เต็มเต็มตีลูกตีลูกขี้เมียง
ไม่แกนเขานอกสนามอ่ะ
ตีลูกขี้เมียงนี่ละ จะเปลี่ยนตัวบาดเดี๋ยวสามสี่ปุ่นนะ เออเมียนหมด โอ้ยมีหัดกล้องยางดีด้วยเนี่ย เรียนดีๆแล้วเรียนบ่ดีนี่ถือ ด่าด้วยนี่ ถือได้เอายูทูบด้วยนี่เมื่อกี้ อ่ะสองลูกแล้วครับ
โอ้ย
ไปไทยเก็บ ไม่ได้กับพวกนี้ สองศูนย์
เบิ่งเหยียงพอแล้วเงี้ย
วันนี้มาเยี่ยมสนามใหม่นะครับเนี่ย มาเยี่ยมสนาม สนามยังไงซอยตันดิ ซอยตันซอยตัน นี่มันต้องแบบนี้ นี่เออได้นะ ได้อยู่ ได้อยู่ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เจ้าคอยจำมือในเมืองเข่าไหม คอยจำได้อยู่ด้วยว่าเจ้าชนะทีมไหนดอกอยู่วัดไหม
ไม่
ที่ว่า
เจ้าอะไร
สิบเอ็ดสองตอนนี้ไหม
ก็เก่งใจคู่ต่อสู้คนนี้ยืนข้างๆกัน
เอาสำเนียงพอละ
เดี๋ยวเราคอยจัดการเองลูกนึงไปขอลูกเดียวพอ
ไปขาคู่ขาคนนี้ซื้อได้ก็จะล่างแค้นเรื่อง คู่ขามาอยู่ที่นี่ หรือว่ามันใช้ลูก
เอ้ยเอาละมาเนี่ย ฮะ
เมื่อคืน
เอ้ยกีฬาอย่าอย่าอย่ามือจับโทรศัพท์นะ เออ เออ
เป็นเงาดำไม่ใช่ของเนี่ย
เอา เปลี่ยนมาเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
มันแดงแล้วไม่มีฝ้า
เออดูได้นะแต่อย่าจับนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขมันจะลบ ดูได้ไม่เป็นไร
แกนนะ แกนนะ แกนนะ
อ่ะดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ตีตีได้ตีได้ เป็นเขา
แกนว่า
ดีเจ้าเขาดีเลย ถ้าเธอมันเขาอยู่ว่าได้ดอก สันนิษฐานว่านะ
บอก
โอ้หน่อยเดี๋ยวเอาเลยนะ
เอาเลย
ของเราแต่งบนสองลูก
มันสิโค้งใช้
เออแต่วงพลาดมา เอาเข้ามาได้เข้ามาได้
เออมันมีไปห้องแคบห้องหลุด
บอกว่าเตะดอกแล้วเขาหลีกได้แล้วหลีกได้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออดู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 ตะวงตีอย่ามือไปจับนะดูได้
ตะวนต้องเดิน
ตะวงต้องโดน
เดิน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 
เฮ้ย
โม่ ตะวงโดนไหม
ไม่โยนละ
บ่เป็นไงดอกตะวงเข้ามา
เลิก
เอาข้างล่างลูกหนึ่งพอ
ถอยออกมาหน่อยนะโม
เออ เออเอาเขา
เนี่ย
ของหมดเจ้านะมั้ง
โอ้ยมันดัง
ข่อยตีว่าถือว่าถึงไปเลยไหม ตีบ่หนาบ่บ่หนาปล่อยต่ำปานนั้นมันเป็นลูกลูกมันนวงไหม ลูกไม้มันนวงมา
เอาบ่สองเท่าเอาบ่นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ส้นแขนบาด
บ่ถึงก็ได้ซ้ำนั่นละ อย่าว่าล่ะแกนส้นแกนเด้อเสียสามเลย
เดี๋ยวจะมีหมองกิ้งจะใส่หมองกิ้ง
ถามหรอก
สามแล้วสามแล้วแต่ว่าตอนขันตามเกณฑ์เสียสามอ่ะ
ตาเปียกต้องได้ตาเปียก
เออสี่โอ้เขาได้เฉยอ่ะ
สี่แล้วสี่แล้ว
ต้องได้ต้องได้
ห้าห้า
บ่ได้บ่ได้ ไม่ได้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 
ตาเปียกต้องได้ ต้องได้
เออ
ได้ได้ได้
สี่สองสี่สอง สี่สอง เออห้าสองสี่สอง สี่เป็นหาเป็นหามันจะเอาแก้นออกหนึ่ง ห้าสองครับให้เขาไปก่อนครับสนามใหม่ ลองลูกใหม่ตีไม่ค่อยถูก เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นประเด็นซูมขึ้นจะหน่อยมา แต่ซูมขึ้นอย่างนั้นหางมันห่างกัน คือจะจับนะ โอ้ แต่น้อย
อย่างงู้น
ห้าสอง คอยตีมาถือข้อสองลูกนึง
โอ้
เปลี่ยนนี่น่ะนะ สุดยอดจับมือกันจับมือ
ลูกนึงเนี่ยเนาะ
เอาเด้อ
หาไม่แน่เสีย
ห้าสองอีหลายามือจับเด้อ
อย่ามือจับนะลูกนะ
เดี๋ยวมันเดือนลบภาพออกเด้อ <laughs> เมื่อนั้นท้ายเข้าวิกไหม
อย่าเพื่อแชร์
ภาพลบไหม
มาเนาะ มอง
เออท้าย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 เออ
เอาเปลี่ยนคนหน้าแบบนี้ไหม
ไม่มาหอดเด้อ มาหอดมาหอด ขาดอยู่ปะ บอบอบอ
งามาอีกอย่างหนึ่งนะ
เออเออถ่าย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 ของใครของ มาถ่ายตรงนี้สิอย่าไป นี่ไม่ถูก
เลย ถือเฉยไหม
โอ้เต็มเต็ม
กล้าเขาอีกว่าครับ
เต็มเต็มเลยเอา ไม่มีปัญหามือเขาเขาดี มือเขาเขาดี เป็นไดเป็นไดเป็นได เป็นได มือเขาดีมือเขาดี
พวกขมิ้นบ่เสียสละสิได้ฮอดกันท้อง อยู่วัดนะ
เออ
เขาเขาเขาฮอกลูกน้องเขาตีตีบ่ติด
ตีบุหมด
เอออีหลีเด้อ
แล้ว
เขาดีเด้อมึง
คอยเห็นอยู่เห็นกับตีเหลืองกับตะจิ้มเนี่ยนะเนี่ยมันเล่นกับเขาแก่นเลย
แต่ลูกเขาก็บอกตั้มกับพี่ แกเสียกับตะลิง แต่ทีละสามแต้มติด
ขึ้นมาไป เดี๋ยวเราเอาละเอาลูกหนาวให้เนาะ
คือเจ้าของ
โอ้ยถือเขาก็ค่อยว่ากันไหมโอ้ยตีไหม
เขาจะได้แต้มมาได้นะน้องซ่อม
โอ้ยใช่เหรอเนาะ
เอ๊ะ บัดนี้เนี่ยเอา
เอาไปเก็บมาใส่เองไปโยนนะ งานมา
โอ้ยแต่ว่ามันตีถือเรียกตีไล่ออกเนาะเสียดีเขายังไง
เดี๋ยวด่ากว้าง
เจ้าบัดนี้เหรอ
เขาก็เหลือน้อยเดี๋ยววะ เหลือสองลูกเสียเลยก็ดิ
อ้าวทีละสามคน
ของเพื่อนลูกบอลของมัน
ลูกคนคะแนน
เอาตีรับสามท่าน
ทีละสาม
เรียบร้อย สี่
รับสี่
สี่แล้ว
นั่นรับ
รับสี่รับสี่
สี่แล้วสิ
สี่สี่สี่ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เดี๋ยวจะไล่ให้
เอาอันนั้นเพิ่นอันนั้นมารับดอก อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ทีนี้รับมานะ
อ๋อ เขาหรอก
หา โอ้โหเข่าทีละหา
ลูกบนเนี่ย
ลูกบอลของเพิ่นลูกลูกขี้เมียงเพิ่น
ห้าเด้อ
ได้หาแล้ว หาแล้วหาแล้ว
ไปเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไล่เลยครับผมมีไล่เลยครับ
โอ้ยเนาะ เอาตี
ตีรับที่เฮ็ดหมดนี่แล้ว
ตอนนี้ได้สามแล้วมั้งเนี่ย
ได้สอง
สองมันดูเข้า
ได้สองตีเลยตีเลย ตัวกันตี ใส่เลยคันถือก็คือได้สี่
คน
โอ้ยจำ
เอ้ยเอาสองเป็นน้ำเงิน
เบิ่งลูก ไอ้คนดีๆไหม
จำมาได้นะ
โอ้
ไอ้มาสูสีนะ
โอ้ยจำอีกไปไปลบนิดเดียว
ตาย รถนะจิมเด้อ
ต้องเอาไว้ทั้งเพียงอันนี้มัดตัว
อ่ะสี่ห้า
เดี๋ยวเสาไปตั้งไงเนี่ยล้นเดี๋ยวเสาไปตั้งยิบยิบตั้งอย่าง
อันตอนแรกให้สองนะเหมือนเป็นสี่
ที่เท่า
สี่ห้าสี่ห้า
ของธรรมดาเลย
เอารับรางวัลไปนะ
เงินแจกยัดแต่คนเล่นน้องเลย รู้ไหมยังผี
เอารับรางวัลไปนะ
แม่ยังคนนี้เนาะ
สี่สามลูกก็สี่กว่านี่ไหม
ยังอยู่ขอบสนามถือว่า
โอ้
บ่เป็นยังดอกไก่เป็นนะบ่แล้วครับผมกินเบียร์
ไปตั้งคุณแม่
รับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน
ตั้งใจกับตั้งรถ
คือบ่ตั้งไฟต้นไม้ทั้งพูดนะ
วันตัว
เอากระแสมันเถอะกระแสมันเถอะปล่อยตามธรรมชาติรถ
เดี๋ยวจุนี่แค่อยู่บ่บ่เข้มบ่เข้มปิด
ตั้งคุณ
ห่างอยู่ห่างอยู่
ยังมีรถเด็ดนัวหน่อยนึงอยู่
หนังหนังเด้อ
ลมมาที่ต้อยเดี๋ยว
เมื่อมาจะไปห่างหนูป่ะเนี่ย
ไป
เดี๋ยว
ไหนวะ
ข่อยก็สิไปผู้เดียวคนนี้ละ
ไปจากกันเด้อ
ข่อยไปบ่ฮอดตาดอกน้ำมันรถข่อยบ่ฮอด
เดี๋ยวเลยยังคู่ของเขา
เออข่อยสิว่าข่อยอาทิตย์นี้ข่อยไปนองชิมน้องเมืองตัวใหญ่ดีไหม ข่อยหามาข่อยก็บ่กินนะ <laughs> เอามาขายเนาะ ไว้ให้มันได้ก่อนให้มันได้ก่อนบ่ยากเด่นได้
เดี๋ยวลูกไปไปอีก
นี่ก็จำลูกเจ้าของบ่ได้
เปลี่ยนบ่ล่ะ
ยังยัง
บ่ทันเปลี่ยนเนี่ย
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทำไม
เขาเลี้ยงหาไว้ตะไคร้กันแล้วน้องขึ้นป้าเขานี่ก็
โอ้ยเขาเขาอาทิตย์เขาเกี่ยวเขาอาทิตย์ก็มันห้ามขึ้นกับขางกันแท้งสินะ
เขากำลังเกี่ยวเขาเนี่ย
เออ เขาไปก็เขานั่งตาเขา
ยอยอยอย เอาเย็ดยุบ
คือเป็นตาเปลี่ยนเหรอบ่เปลี่ยนมาไม่งง บ่เปลี่ยนมา ก็สิเปลี่ยนตัวบาดเดี๋ยวสามสี่ปุ่นนะ เออเมียนหมด ของเอเล่วะ
ของใหญ่คนว่าอยู่หัน
ไอ้ไอ้ไอ้
อ้าวสามอยู่สามอยู่ สามอยู่สามอยู่เอาเหรอวะเอาเหรอวะ
เจ้ากันแต่เดี๋ยวเพิ่นนี่
ได้ยังจัดการ
กันเนาะ
โอ้โอ้
นั่นเดียวนั่นเดียว
โอ้ยเข้าไปได้ยังไงเอา
นี่ละ
เดี๋ยวขอตีเลยพ่อยังลักษณะนี่เขาตีได้อยู่
ไปได้ตลอด
เอาเลยเอาเลย
นั่นออกว่า
โอเค
บ่เหลือบ่เหลือโอ้บ่ออกเสยปะ ลูกได้ได้ ล้างได้ดิเอาโอเค
เขาเริ่มมาติดแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เดือนเลยเขาเลยแล้ว เลี้ยงจังหวัดแล้ว ตับไป ไปจังหวัด
ยังเนี่ยจะกินกี่แล้ว
เพื่อน
นี่แต่ไปออก
เข้าได้อีกอยู่
ปวดหัวเลย
ต้องไม่คนเดียวให้ของผม
อันนั้นอันนั้นของตะดมวะ
เบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆของผมว่า
ของอันของดมไหม ของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน
เพื่อน
อืมของเพื่อน
จะกิน
มาใส่ปัญหาดอก เดี๋ยวหา
หาที่หา
เดี๋ยวหา ตะมงเนี่ย เคยเดี๋ยว ตีนี่ถือของออกวันนี้ไหม
ที่กาเห็นว่าเอามือดิแขวน
เออ
เออแปลกเลย คนแจมกับเนี้ยหาบ่เห็นมันเลย
ผู้ใด
อีกกักมื้อนี้ครับ
มันแจมมันไปมาบ่เห็นบ่ยังบ่เห็น
ช่างมัน
ขึ้นขึ้นแต่ว่าเขาว่าจะไป
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพิษเขาตีเลยเพื่อนเราลุงไหม นะ
โอ้ย
ตีลุงนึงบ่บ่ถือเขาเนาะ โอ้ เข่าไปที่นี่
ไปผมสวนรับสองเลยครับ
นี่เฮ็ดเอามาเจ้าเอา เอาเปลี่ยนซะละมาแล้วนะ
กินเลยจังลูก
ลูกว่าท่านเข่ามือปะ
ตีโซ่จังบาท
โอ้มี เฮ้ยจะบอกท่านปะ เออถามถาม นี่น้ำอ่ะ <coughs> แต้มเดียวเตี้ย
เขียวเลยอ่ะมันเขียว
โอ้ยได้แต้มเดียวเตี้ย
แดงคำสีเรียกเรียกคำสีอีกอย่าง
<laughs> ตีไม่เคยโดนครับลูกใหม่
ไฟกับเทไว้เลยคน คนเราก็อยู่วัดเลย
หกสี่โอ้แต้มสูสีป่ะ
มันเขียวมั่งอะไรมั่ง นี่ไม่ได้ไป
เอาเปลี่ยนเสยโอ้ยจังมึงสี่แม่ แพ้ สิแพ้ผู้ใดคันเขาแบบนี้ เดี๋ยวแต่คอยตีมันถือซื้อได้เนี่ย
วาง มีหมดหมูป่า ไม่ดีเลย ไอ้กี้เดินคนเดียวไง
ตุบ
บังอาจแล้ว
นั่นแล้วตัว ตบตบตบ ไม่ถือของเนี้ยตีดีเด้อ
นี่
นั่นนะเอา
เข้าอีกแล้ว
จัดไปเลยแกนออกไปเลย
แกนแกนจะออกเด้อนั่นตะบงนะแกนจะออกเด้อ แกนจะออก
เรียบ
เอ้ยเสร็จเราเสร็จเรา
ลงเดียวมันเลยนะ
เข้าเลย
เสร็จเราเสร็จเรา โอ้เจ้าก็เข้าได้ปะ
ข้างมันได้อยู่แต่มันนับว่า
น้ำหนักปะ
เพราะว่าเจ้า
ตีไหมบ่ตีกันคือบ่ตีกันหรอก
ว่าไงผมแก๊สออกเลย
เสียเปรียบด้วยนี่เสียเปรียบด้วยนี่
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วไหม
ยังยังยัง หน่อยเดียวหน่อยเดียว
โอ้ไม่ได้ติดอยู่
เอ้ย
<laughs> ไปมาไม่ได้ซี่เตี้ยมีโอกาสด้วยเนี่ยมีโอกาสเกมเนี่ย <laughs> เอาอันคุ้มไปต้องไปเกมเอา
เขาก็เลยลุงดมเนี่ยไม่หันเลย แนวอย่างนั้นมันเออไปอยู่หันละดีแล้ว
ปีนี้
อ้าว เดี๋ยวเอาลูกยังไงเอาลูกยังให้ เอาลูกยังให้ แกนดอกเขาเกมวะ สมมติว่าถึงเขานะ ถ้าเขาตีเขาดอกตีลูกตีลูกตีลูกขี้เมียง
ไม่แกนเขาอยู่นอกสนามอ่ะ
ตีลูกขี้เมียงนี่ละ โอ้ยมันเป็นตะเกียมเนี่ย
สองแล้ว
เอาตีสองเม็ดเนี่ยเอาตีเนี่ย
ตียังเอากัน
เอาหันมือ
เอ๊ะตัดลงไป เออวางแผน
หาแล้วเอา
คอยบ่ถึงดิ วางแผนไว้แล้ว
หาบอกพนันแล้วมาพวนน่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอด ได้สองมาไปหยังมาไปหยังเขาตีเอา
เปิดไอ้
น้ำหนักดี
โอ้ย
เอามาไปหยังไปหยังเขาเขาตีรับตี
ช้างตัวนี้เนี่ย
ตีเล่นอยู่พุ่นไหม
ตีสองรับตีเลย
เป็นสามสิบนู่นน่ะ
ตีสองลูกแต่ว่าต้องยศอะไรหรอก
เอ้ยขามไปว่ามาเขา
เดี๋ยว
โอ้ยคือตีมาตีเลย
เดี๋ยวที่เล็กกำลังได้สองมวยเนี่ย
เฮ้ยตี เดี๋ยวคิดก่อน
ตีรับน้
ตีรับตีสองลูกรับสี่อ่ะ
เขาอีกเขาอีกสองลูก
เหลือจักลูกตีตีเป็นหนึ่ง
นะ มันน่าจะตีถึงตรงนั้นนะ
กำลังได้สองเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวตีลูกรับตีคอยตีลูกรับสามนะ โอ้ยขามมา
ต่อดีกว่าเนาะ
เออเขา
เขาเขาเน่า
เอาคือขามปะ
ไปซ้อมแล้ว
ได้ได้ยุดสองอ่ะเออบ่หันใช่รถพี่อุ้มสองลุง
ตีสองเม็ดเนี่ยได้หา
อืม
สองอย่าง
พอได้มาห้องแค่ช้า
เออสาม สามเป็นเจ็ดเอาค่อยตีถึงลูกเดียวมีโอกาสนะหันไหม
เตรียมตัวไหนนี่
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหกเจ็ดหก
เจ็ดหก
อืมเจ็ดหก
โอ้ยดีใจที่เจ้าเขาเซเว่นเถอะ
เยี่ยมมากโอ้ยเดี๋ยวจับมือกันจับมัน เอาไปมาแล้วเรียนดีเนาะ จ้างกับว่าเปลี่ยนลงนี่เอาเอานั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นบ่เขาดีปะเนี่ย
เอาเม็ดนี่พวกเปลี่ยนใกล้คิดแล้ว
โอ้โห เกมมาแต่เกม
เออไฟแดงมือมันเขารถ
คู่หัวยวงคู่หัวยวงไปใส่มือนี่
เห็นว่า
แล้วคดีโพสอ่างเราอยู่ เราว่าได้ติดตาม YouTube ก่อนนะเราเห็นแล้ว คันติดตาม YouTube เห็นหมดเนี่ย ไปโพส YouTube ไปลง YouTube ไอ้ไอ้ Facebook เขาบอกให้เล่นแล้วไปลงเล่นซื้อ
เอาของได้เพื่อน
ฮัลโหลไป ตีเบาๆขามเต้นเอ้ยนายอย่าโยกสายไฟ
นั่นเดีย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 
ไปสายไฟ
เออตีตีได้
ถูกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เปลี่ยนเมนู
เย็นไร
การที่ถือค่าแกน
มีพวกคนจับคนกวาด
ผมมีการเอาอาศัยแกนออกความตี
ตีเขาก็บอกมันบ่เกี่ยวกับแกนเลย
คนละเรื่องเลยเนาะ
เขาเล่นรถนะเขา
มาตีตกดากยังบ่ถืออยู่เนาะนั่นไหมถือค่อยพ้น อืม
เขากี่แต้ม
ค่อยมักสนามคือ ก็ว่าบ่รอดดอกเนาะ แต่ผมจะขอพิงลูกดำลูกดำไปเลย
ของเขาเอาไว้กลางเลย
เจ้ากำลังมาลูกเดียวตีโอ้เฮาต้องยากแต่ผมเฮาให้เราเฮ็ด
แต่น้อยว่าจะยังได้บ่
เป็นออกมาบ่ได้
เดี๋ยวสิครับ
โดด น้อยเดียวป่ะ
ลูกกลางเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะมันนั้นเหมือน
เอ๊ะเขาเรียน ลูกเยอะหลายลูกใส่
สองเทียนี่ฮะลูกเดียวหลายสิเกมมาแต่ละ ดูดินี่นั่น
เออเอาไปเนี่ยมาจิ้มนี่ละสิ่งที่ต้องการ
มีช่องแล้วเอ๊ะ
แล้วแล้วแล้วเขาเบิ่งจะลูก
ไปรถ
เข้าไปเลยได้อบ่ต้องย่านนะ
ผมไม่เตะผมไม่เตะผมมุ่งหวังละ
อืมเข้าไปเลยดักแล้วละค่อยจัดการเอาเอง เป็นไหนตะกี้ไม่ได้โอ้โหขาดว่ะ เดี๋ยวเหลือตรงว่าท่านหมด เหลือเรากำลังไปลูกเดียว
เดี๋ยวคนเบิดเลยนะ
ไปไปลูกนึงเราไปลูกนึง
สอง
จับมือเนี่ย สองแต่ว่าเขาจะถอยในเราเนี่ย
เอาเอาให้รางวัลสิ้นแห่ง
รอเรือสองว่ะ
เออ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองลูกเกมเอา
เอาไปแทนลูก
เออเข้าไปลูกห่างเลย
ตัวไหน
อืมเข้าได้ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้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 อยู่แต่ยิ้มแพ้อยู่
เอาสิพวกผมจะเอาแต้มเดี๋ยวเนี่ย
มันนั่นแม่เลย โง่
แพ้สองเมตร เอาหัดเข่าน้ำเนี่ยแล้วเนาะ อือนี่แม่ สุดยอดละ <laughs> ลูกเดียวเกม คันเขาว่าเกมใครที่เขายังไหน
ไปตีเนาะ
ใครที่เขาได้หรือ
ได้ตีอยู่เนี่ย
ไม่ได้ตีซ้ำโอ้ย <laughs> จำไหมเฮาเออจังสี่ใช่ไหม